วันนี้มาดูบ้านน้องเขาสร้าง กว้างมาก
อันนี้เสียกับแจ้แล้ว
แรกก็เขาเป็นระเบียง
ว่าเป็นยังพวกเป็นที่อะไรก็อยู่ที่กันเลยเป็นยัง ได้ขึ้นมานี่เหรอเออ แต่มันมันมันดึงได้กว้างอยู่อ๋อเขาว่าเขาว่า
สมสมอู้กว้างไหม
สมมติว่าอ๋อนี่เป็นห้องแขกเลยนะดีดีอยู่
มันยาวอีนะ
อืมดีอยู่
อันนี้คือเตียงนี่เหรอแล้วก็
อ่า
พอเราแค่นี้ตั้งตั้งแต่นี่ไปเลยอ่ะ
เออ
ตั้งแต่เนี่ย
เพ่เพ่เลยนะเดินเดิน มีเสากระโดดกลางมันบ่งาม
มันต้องเขาล็อกเขานะเฮ้ย
เออ
มันต้องเขาล็อกเขานะ
เออ
เออ มันต้องล็อกของเขาเด้
อ๋อ เขาว่าเขามันมาแค่มันบ่งามเพราะเสามันกระโดดนี่
<laughs> เออ
บอกว่ามันกว้างล่ำ
เขาเลย
เอามากว้างขั้นเดียวเพราะว่า
อันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่
อันที่เข้ามานี่น่าจะเอาตู้ไว้ไง
อ๋อ อันกรอบนี้แล้วมาหากรอบกรอบพิษนี่
ใช่
อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ นี่นะนี่นะนี่นะ
แม่แล้วก็นอกจากเอาตู้อย่างไว้ตั้งนี้อีกอ่ะ
เออได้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  ได้อยู่
พอนี่มัน นี่
โอ้โหเสียวค่ะ
ของพ่อมันนั่นเนี่ย ใช่หรอ
ที่กว้างมากเลย มาส้มมาส้มเขาก็เป็นของเฮา <laughs> มาส้ม
แล้วก็มันเดียวนี่ตั้งในตั้งตั้งนอกนะเขาแบบได้มี เป็นแต่ไม่ได้มีระเบียบตีนี่แล้วมันก็
ผมมีละมีละ อ๋อเอาแต่เอาไปแต่งบ้านห้องเลยเหรอเออใช่ใช่
เป็นบ้านแล้วแล้วประเดี๋ยวนี้ ประเดี๋ยวนี้แต่งแต่หลอดลายตีห้องห้อง ระเบียงท่านแบบนี้แล้วมันก็
เออผมมีผมมีเขาออกแล้วออกไปละเอาจะเอาไปเก็บละ
เออ แล้วแบบนี้แล้วประเดี๋ยวนี้เอาเอาติดตกแต่งตี สถานเล็กอะไรอย่างเงี้ยน้องมาใช้นี่ได้ก็ ที่สถานเล็กเป็นเป็นนี่นะ เป็นนี่เพราะว่าตรงนั้นเขาไม่ได้ใช้แล้วมันก็
ยุบไป
ยุบไปแล้วก็ เขามาใช้ตั้งแต่ ตั้งแต่เนี่ยเนาะลุงเนาะ
อ่า
แต่เนี่ย ไปถึงสุดเรือพุ่นอ่ะ
มันมีส้มไปได้ เอาไปนะได้ได้อยู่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 
เขาสุดอ่ะ เพราะว่าอันนี้อันนี้ที่อารักคือที่อารักหน้านี่มันก็
อ่า อ่า
นี่มันอารักหน้าต้อง ต้องมาใช้
ได้อยู่
นี่ก็ขึ้นมานี่มันก็ เออ ที่รับหน้าตั้งแต่อยู่นี่มันก็
เออ
เข้านี่เพราะฉะนั้นต้องอันเนี้ยที่ระเบียงนี่ต้องใส่ชุดนี่พุ่นน่ะ
เออดูกันนะ
เออชุดนี้จอมต้นไม้เพะ เพราะว่าเขาเดี๋ยวนี้บอกแล้วเพราะว่าเอาที่ตกแต่ตั้งหน้านี่เขามาใส่เพศดีกว่าอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เออมันก็
ได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าตอนแรกเขาอู้กันว่าเขามีระเบียงเนาะเขามีระเบียงต้องทำแก
เออ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวละ
<laughs>
เดี๋ยวมันที่สองกองดีอ๋อจะได้จะใส่นะ
เอาเอาออกแล้วเนาะ มานี่อ่ะ
เต็มเต็มหน้าต่างคุณเนาะ
หน้าตาอยู่ปุ่นอันเอ้ย
ว่า
ประเดี๋ยวนี้หน้าตามีสองสี่บ้านแมันก็ลุง
อ่า
นี่นี่ปุ่นก็ตั้งมาสองตีข้างๆสองตีมันก็ ของห้องรับแขกนะ แล้วก็ตั้งมาพุ่นก็ลุงอันนั้นก็ใจเล็ก
ว่า บอกว่านี้บอกว่ามือมันยากเขาว่ามันมัน มันลงไปเลยเนี่ย ยังเขาถึงยิงแล้วกันเนาะ หนาเล็กเล็ก เอาวันนี้ ไหน ตั้งแต่แป้งกัน ตั้งแต่แป้ง
ว่าตรงไหนนี่ได้ก็ข้างนอก
ไหน อ๋อ
โอ้ยฮ้อนมา ฮ้อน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 